สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้นะคะย่าหนิงมาที่สวนยางนะคะ มาเดินที่สวนยางนะคะรกมากเลยนะคะ ที่สวนยาง โอ้โห อ้าว เจ้าเงาะ พาเจ้าเงาะมาดายหญ้านะคะนี่เราก็จะดายหญ้ากัน ถางหญ้านะคะ มันรกมากเลยค่ะไอ้เงาะ ไปหา อะไร นั่งอะไรเงาะ เอาส่องอะไรนั่งอะไรนั่งค้ำคางอะไร เห็นอะไร
ไม่เลยว่าเขาว่าเนี่ย
อะไรผึ้งน้อยบ่หรืออะไร หรือว่าต่อ หรือว่าแตนฮะ
<laughs> ผึ้งน้อย
เหรอไหนอุ้ยปาดโอ้โหยนึกว่ามันดูอะไร ดูผึ้งนี่เอง ว้าโอ้โห
ผึ้งเล็ก
โอ้โหป้า
ภาษาบ้านเรียกแมงนิ่ม
ไอ้นี่เนี่ยมันใหญ่นะทน ไอ้เจ้าว่ามันเล็กได้ยังไง มันใหญ่นะ มันสุดใหญ่แค่นี้แหละ โอ้โห สุดใหญ่มากเลยไปเราเอาไปเลี้ยงที่นู่น เอาไปเลี้ยงข้าง เอาไปเลี้ยงข้างข้างข้างล่างอันนี้มันอยู่สูง ต้องเอาไปเลี้ยง
ถอยนะ
เออ เดี๋ยวจะถอย เดี๋ยวจะวิ่งนะ
เดี๋ยวอีก
เดี๋ยวจะวิ่งนะนี่ เอาได้ยังไง เราจะเอาไปเลี้ยงข้างล่าง เอาไปผูกไว้นู่น เอาไปยังไงถึงจะเอาไปได้ โอ้ เอาไปไม้ เอาไม้ไปเลย ยกไม้ไปเลย
มีไม้ค้ำ
แม่มันก็จะตามไปเนาะ ใช่ไหม
มีแล้วมันไปไม่ได้กันก็ว่างแล้วเนาะ
เดี๋ยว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 
กลัวรังมันหลุด
เบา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 ที่สุดที่จะได้
ผมไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ครั้งแรกในชีวิต อุ้ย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 ข่อยไปก่อน
ไปเจ๊ไปยัง
อุ้ยอุ้ยครั้งแรกในชีวิต อุ้ยเก่งมากเลยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันตัวตาได้
โอ้โหโอ้โหเก่งจริงเลยอุ้ยเคลื่อนย้ายผึ้งได้นะคะ เจ้าเงาะโอ้โหเหมือนใช้วิจารณญาณในการช้ามากเลย โอ้ระวังโอ้โอ้อุ้ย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 
เสื้อแดงด้วย
ไปเสื้อแดงด้วยป้าอุ้ยเก่งจังเลย โอ้โหใช้เวลา
เอาไปเลี้ยงที่ไหนเรา
เวลาเอาไปเลี้ยงที่นู่นข้างล่างนู่นแหละ
อยู่บ่
รังใหญ่ๆนะเอาไปง่ามนะต้นยางต้นใหญ่ๆนั่นเด้อโอ้โห เก่งจริง ๆ เลยป้าดเคลื่อนย้ายมิมผึ้งได้นะคะ โอ้โหเออ ไปไปไปเอาไปเลี้ยงข้างล่าง โอ้โห เก่งจังเลย มันไม่บินเลยนะคะ FC โอ้โหโอ้ยค่อยเลยกลัวสิเล่นมันไม่บินเลย ไปใกล้ไม่ได้นะคะ กลัวมันจะมา โอ้ยตาข่อย โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ห่างๆนะคะ เราเข้าไปใกล้ไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ ห่างๆ ห่างๆ อย่าเว้า อย่าเว้าซื่อๆอยู่ ปากนะ จักหน่อยละมันสิได้ยิน อ๋อ เดี๋ยวมันจะได้ยิน โอ้โห โอ้โห โอ้ย ยังอยากจะถ่ายรูปอีกเนาะ ไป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  โอ้โห นี่นี่ จะเห็นอยู่บ่ ง่ายางนี่ เอาครับ
ล้อมันแปลนน่ะ
ฮะ เอาไว้นั่นน่ะ เอาไว้แต่ไอ้พุ่มนั่นนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ ต้นข้างหน้านี่ นู่นนู่นนู่น นู่น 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 ต้นนู่น ต้นมันอยู่คนเดียวนู่น เอาไว้ต้นนั้น ต้นนั้น ต้นนี้เดี๋ยวเขาก็ตัด เออ เอาตาเลยบอ โอ้โห เออ มันเก่งเว้ย มันไม่กลัวเลย ตามันยังดีอยู่วะ เออ ไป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  โอ้ ปกติเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เด้นี่ นี่ นี่ได้แล้ว มันเก่งมากเลย มันเคลื่อนย้ายโดยที่ไม่ มันเคลื่อนย้ายไปโดยที่ไอ้ มันไม่ โอ้โห มันเคลื่อนย้ายไปโดยที่มันไม่ทำอะไรเลยเหรอนี่
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ย ครั้งแรกในชีวิตที่มันทำได้
ไว้ตัวเลือกวะ
โอ้ย นี่แหละ นี่นี่นี่
กดไลค์บ่
ไม่ ไม่ นี่ อยู่ไว้ตรงนี้แหละ
ตรงนี้บ่
เออ
เดี๋ยวหามันค้ำ โอ้ เออ ตัวกระตอดเอาไว้นี่ละ
เอาไว้ เอาไว้ ค่อยๆ เบาๆ เบาๆ เก่งมากเลย โอ้โห
ชีวิตใด
ในชีวิตที่เก่งมากที่สุด มีอยู่บ่ตัวค้ำงากับงานะ เอา เออ มันจะมีงาไว้ เออ โอ้ย เก่งก็เก่งแท้ๆ โอ้โห เคลื่อนย้ายรังผึ้งน้อยได้นะคะ โอ้โห โดยที่มันไม่บินเลย ดูสิมันทำ แล้วจะเอาไม้ไปค้ำหรือเปล่า จะหาไม้ให้ เดี๋ยวนะ
ไม้มาค้ำได้
โอเค ทำที่อยู่ให้ เอาไม้ค้ำ เออ ค่อยๆวางก่อน อุ้ย ใช้มือเบามากที่สุด ที่จะเบาได้ เบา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  โอ้ย มันจะลงอยู่บ่ ถ้าไม่ลงก็เอาไม้ค้ำอีก ค้ำข้างล่างมันอีก โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พรุ่งนี้แล้วมันอยู่แล้วทำไง
เออ นี่มันอยู่แล้ว มันอยู่หรือยัง
อยู่ไหม
เดี๋ยวก็คิดว่า ค่อยๆเอนลง อู้อู้อู้ ปล่อยเลย อุ้ย โอ้โห สุดยอดเลย นั่นมันอยู่แล้ว โอ้โห สุดยอดเลย เก่งมากเลย โอ้โห โอ้โห
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้เว้ย โอ้ เก่ง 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 ครั้งแรกในชีวิต เหมือนที่ไปเจอไอ้แขวนหัวก็ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม โอ้ ไอ้นี่นะคะ ไอ้เงาะนี่นะคะ ไปเจอคนที่แขวนคออยู่บนภูตากมองคนเดียวนะคะ วิ่งแรบ และครั้งนี้มาย้ายผึ้งรังผึ้งนะคะ ย้ายมาได้นะคะ FC โอ้โห ทั้งๆ ที่แม่มันเต็มเลยนะคะ มันก็ไม่ออกมานะคะ มาต่อยเลยนะคะ นี่ค่ะ มันเก่งมากนะคะ ย้ายมาได้นะคะ โอ้โห สุดยอดนะคะ เราจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ โอ้โห สุดยอดเลย แจ๋ว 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 โอ้โห เก่งจริงๆ โอ้โห ตรงที่ไม้ตรงนี้มันก็ โอ้ มันทำของมันอยู่ตรงนั้น เวลา อันนี้ก็ระวัง ระวังอีก มันจะมีอีกอยู่ มันจะมีเยอะอยู่นะ แถวป่านะ มันจะต้องมีเยอะอยู่นะ หาอีก ไปหาอีก โอ้
โอ้ย ห้างที่สองไม่ไหวนะ เดี๋ยวมันตอด
ไม่ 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 ไปหาอีก ไปหาอีก ไป พากันไปหา เราจะไปหารังผึ้งนะคะ มาเลี้ยงไว้ที่สวนยางนะคะ นี่นะคะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะชวนกันไปหาอีก ก็หาแถวป่านี่แหละค่ะ หาแถวป่าสวนนี่แหละค่ะ นี่ เราก็จะหาแถวนี้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะเอามาเลี้ยงไว้ที่สวนยางนะคะ แล้วเราก็จะไปหารังต่อด้วยนะคะ เราได้รังผึ้งแล้วนะคะ แล้วเราจะไปหารังต่อนะคะ รังต่อมาไว้ที่สวนยางเลี้ยงนะคะ ตอนนี้เราจะทำการเลี้ยงลองดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ที่ช่วยดูคลิปให้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ